เปิดตัวกันได้ว่า อนุทิน เข้าร่วมประชุมผู้นำเอเปครอบที่หนึ่งที่เมืองคยองจูสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งเป็นครั้งที่สำคัญสำหรับการเปิดกว้างและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในเอเปคมุ่งสู่อนาคตที่มีความเข้มแข็งและยืดหยุ่นมากขึ้น ความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและความยั่งยืน นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ สามสิบสอง รอบที่ หนึ่ง ที่มีหัวข้อ Towards a Connected Resilient Region and Beyond ซึ่งเป็นครั้งที่สำคัญสำหรับการพาการเศรษฐกิจของเอเปค นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและการมีส่วนร่วมในเอเปคซึ่งเป็นหลักฐานของความมั่งคั่งที่ยั่งยืนพร้อมกับการสนับสนุนกรอบความร่วมมือที่ทันสมัยและตั้งอยู่บนกติกาสากลที่จะช่วยให้ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์จากการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค แต่ที่น่าสนใจคือการลงทุนก็ไม่ควรถูกลืมไปการลงทุนในด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งไทยได้ดำเนินโครงการ Thailand Fast Pass เพื่อสนับสนุนนักลงทุนคุณภาพในสาขาพลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงที่จะช่วยให้การเติบโตในวันนี้สามารถรักษาโลกให้คนรุ่นต่อไปได้ ภาคเอกชนเป็นกำลังหลักในการเปลี่ยนแปลง นายกรัฐมนตรีได้ต่อไปกล่าวถึงบทบาทสำคัญของภาคเอกชนในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงซึ่งการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์เช่นการเสริมสร้างทักษะดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เป็นสิ่งสำคัญพร้อมกับการปรับมาตรฐานดิจิทัลให้สอดคล้องกันจะช่วยให้การค้าระหว่างเขตเศรษฐกิจมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากขึ้น และนี่เป็นจุดที่น่าสนใจคือการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างเขตเศรษฐกิจจะช่วยให้ผู้ประกอบการขนาดเล็กกลาง เอ็ม เอส เอ็ม อี ได้รับประโยชน์มากขึ้นทำให้เข้าถึงตลาดและโอกาสในการพัฒนาการธุรกิจของตนเอง ความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจและการเข้าสู่อนาคต ไทยได้รับแรงบันดาลใจจากความร่วมมือในกรอบเอเปคและได้เริ่มกระบวนการเข้าสู่การเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี เพื่อสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยึดมั่นต่อมาตรฐานสากลและความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจ นอกจากนี้ไทยยังมุ่งมั่นในการขยายความร่วมมือกับเขตเศรษฐกิจนอกภูมิภาค ซึ่งในปีนี้ไทยและจีนจะร่วมเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดความร่วมมือล้านช้าง แม่โขง และในปีหน้าไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมรัฐมนตรีกรอบความร่วมมือเอเชีย ซี ดี Ministerial Meeting และการประชุมประจำปีของ ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารโลก นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าการประชุมเหล่านี้จะเป็นเวทีสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสมาชิกเอเปคและนอกเอเปคที่จะช่วยให้เอเปคสามารถร่วมกันสร้างภูมิภาคที่เชื่อมโยงเข้มแข็งและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นเพื่อประชาชนในวันนี้และคนรุ่นต่อไปในอนาคต และนี่เป็นจุดที่น่าสนใจคือการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจจะสร้างโอกาสใหม่ให้กับประชาชนในวันนี้และคนรุ่นต่อไปแต่ว่าการเปิดกว้างและส่งเสริมการมีส่วนร่วมนี้มีข้อเสียหรือไม่ความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจจะช่วยให้ประชาชนในวันนี้และคนรุ่นต่อไปได้รับประโยชน์จริงๆหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ชวนคุยกันในกลางความคิดเห็นเพื่อเป็นการเติมเต็มข้อมูลในการวิเคราะห์เศรษฐกิจในอนาคต